อะไรนะ
ชื่อ ครับพี่ ไหนเรียกดิ
เมียว
ไม่ไม่
มีคุยไหม
ผมขอโทษครับพี่ผมมาผิดครับพี่
เย้
ฮัลโหลฮัลโหลเราเราขอดูบัตรหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ดูบัตรไงมันเปิดบัตรไม่ได้พี่ไม่มีลูกมีแต่พี่ต้องโดนหนูแทง
เฮ้ยเราขอดูด้วยดิเราขอดูด้วย
งั้นงั้นแทงเราหน่อยได้ไหม
ดูด้วย
แทงไม่ได้พี่มันเป็น airdrop
เนี่ยเดี๋ยวรอให้แทง
ไม่มีไม่มีวันนั้นหรอกหนูสายชุบ
ดูบ้านหน่อยครับขอดูบ้านหน่อยครับ
ไม่ดู
พี่
เฮ้ยอะไรมีอาการอะไรเนี่ยหึงเหรอ
เออ
หึงเฉยเขาบอกไม่มีแฟนเว้ย
กูกูเป็นลูกเขามีลูกครับ
อันนี้ลูกเหรอ
มีลูกด้วยเหรอเนี่ย
ว้ายว้าย
เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วเหรอ
ลูกกี่ขวบแล้วครับ
ดูบ้านหน่อยดิขอดูบ้าน
พี่เป็นดูบัตรไม่ได้พี่
เอางี้เอางี้อยากมีแฟนหรือเปล่า
ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยซื้อของซื้อซื้อขายของ
เป็นแฟนเราไหม
เขามีลูกแล้ว
ลูกอะไรเขาไม่
ฮัลโหลลูกกูดีลูกกูดูดี
ยังอยากล้านอยู่
ลูกดี
พี่สาวชื่ออะไรคะ
ว่าไง
ใช่เพื่อนแล้วอยากขึ้นไม้บอก
เดี๋ยวคิดค่าแบตครับ
โอ้โหแบตกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย
เนี่ยบอกบอกบอกพี่คนนี้เลยนะที่ชื่อเฉาก๊วยอ่ะ
เอาเอาดีๆขายขายจริงจังนะเนี่ยไม่ได้ซื้อจริงจังนะเนี่ยไม่ได้ว่าจะซื้ออะไร
รับ rate เท่าไหร่พี่รับ rate เท่าไหร่
อะไรอ่ะไอ สองพันห้าสองพันห้าไป
สองพันห้าไม่ไหว
สองพันนะสองพันต่อต่อสองพันสองพัน
เออเอาเงี้ยเอาเงี้ยลงลงเอาเนี้ยเอาอย่างงี้กูอ่ะใครใครอยากจะขายของ
กันเลยกันเลย
คือผมต้องไปต่อไงเฮียผมต้องไปต่อ
ผมผมก็ต้องไปต่อดิ
หนูค่ะหนูโสดค่ะพี่ชายขา
หนูหนูหนู
พี่ชายขาหนูโสดค่ะ
เสียงขี้เงียนมาบึมเลยไปละ
ไอเวิร์ดไอเวิร์ดไอเวิร์ด
อนุญาตแอดบัตร
อุ้ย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 
น้ำเดินเลยพี่
เอาใหม่เอาใหม่
เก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 
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เฮียอย่างเก
ให้เสียตรง
ไม่ขึ้น
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ใส่รูปจะขึ้นได้ไง
ไม่มีรูป
ต้องใส่รูปครับใส่รูป
เปิดใหม่ได้ไหมครับผมจะก๊อปเอาไปลงพูดคุย
เปิดใหม่ได้ไหมครับเดี๋ยวผมจะ save ข้อมูลลงข้อมือ
เจ๊ใส่รูปไงเจ๊
ใส่รูปไปซื้อบัตรเปลี่ยนรูปสองหมื่นตรงที่
โอ้
พี่บุรณาครับพี่พี่มีหนังสือผมไหมครับ
ถ้าขนหนูเนี่ยออกเลยได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับเดี๋ยวได้
เสียงเป็นไรเสียงเป็นไร
เงียบครับเงียบ
เสียงเป็นไรเสียงเป็นไร
น้ำเดินเลย
ไม่ได้ครับเดี๋ยวกินออก
พี่ฆ่าหนูสิ
พาออกไม่ได้เดี๋ยวกินออก
เห็นรูปแล้วน้ำเดินเลย
ไปไปเฮ้ย
ก็พูดแรงไป
นะพี่อย่าเพิ่งฆ่านะ
เจอกันครับเจอกันครับเบบี